สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย <laughs> วันไหนว่างก็จัดคลิปวันนั้นแหละนะคะ <laughs> ถามว่าวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเผยนะคะ ความลับนะคะ เกี่ยวกับการทำ YouTube นะคะ คนทำ YouTube นะคะ ได้เงินเท่าไหร่นะคะ และหนึ่งแสนวิวนะคะ จะได้เงินนะคะ จากคลิปเท่าไหร่นะคะ รวมถึงนะคะ การสร้างรายได้นะ สร้างแบบไหนนะคะทำยังไงถึงจะเกิดรายได้ ถ้าจะเริ่มทำคลิปเนี่ยนะ จะเริ่มต้นยังไงเนาะนะคะ หลายหลายคนถามกันเข้ามาตั้งแต่สมัยปุ๋ยเริ่มทำคลิปนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะผ่านทางคอมเมนต์เนาะนะคะ มีมาทุกวันค่ะนะคะ ในหลากหลายคลิป เพราะว่าคลิปของปุ๋ยตอนนี้มีเป็นพันเนาะ <laughs> ก็มีคลิปที่แบบว่ามีทั้งสาระแล้วก็ไม่มีสาระนะคะ มีทั้งมีประโยชน์นะคะ <laughs> แล้วก็ไม่มีประโยชน์ บ่น <laughs> เล่าสู่กันฟังนั่นแหละ มันก็แล้วแต่ว่าใครนะคะ จะอ่าอ่าคิดนะคะ แล้วก็แยกแยะได้เนาะว่าในแต่ละคลิปนะคะ ว่าเขานะคะทำอะไรนะคะ ตั้งการจะสื่อแบบไหนเนาะนะคะ มันก็มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบเป็นเรื่องปกติค่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ หนึ่งแสนวิวนะคะอ่าเราจะได้นะคะเงินเท่าไหร่ อันนี้ขอยกตัวอย่างตัวปุ๋ยเองนะคะสำหรับตัวปุ๋ยนะคะหนึ่งแสนวิวนะคะ ในบางคลิปนะคะ เคยนะคะสร้างรายได้นะคะ ในคลิปนั้นได้ประมาณอ่าสูงสุดคือสามร้อยนะคะสามร้อยกว่าดอลลาร์นะคะ แต่ว่าบางคลิปอะแสนวิวเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารายได้นะไม่ถึงหนึ่งร้อยก็มีนะคะ หรือบางทีก็หนึ่งร้อยหรือว่าสองร้อยถามว่าทำไมรายได้มันแตกต่างกันนะคะ อันนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่นะคะกับอ่าคอน คอนเทนต์เนื้อหาสาระ รวมถึงระยะเวลาความยาวของคลิปนั้นๆนะคะ ยิ่งถ้าอ่าคลิปนะคะมีความยาวเนาะน่าจะประมาณสิบขึ้นนะคะท่านผู้ชมสิบขึ้นไปเนี่ยนะคะ มันก็จะสามารถดักโฆษณาได้เยอะใช่ไหมล่ะนะคะ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็แล้วแต่นะคะ ว่าในแต่ละคลิปอะนะคะ มีอันไหนที่เขาสนใจนะคะ ในระบบก็คือเขาจะเป็นคนนะคะ เอาโฆษณามาใส่ให้นะคะ ก็คือจะสังเกตได้ว่าอ่าบางคลิปน่ะเคยมีอ่าวิดีโอนะคะ โฆษณาน่ะบางทีก็ สามพัน ก็มี สองพัน กว่าก็มี หรือบางคลิปเนี่ยนะคะ มีหนึ่ง หนึ่งถึงสอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามอ่าวิดีโอเนาะก็มีค่ะ สองสามร้อยอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คลิปแล้วแต่เขาจะจัดสรรนั่นแหละนะคะมันคือความแตกต่าง มันก็เลยทำให้นะคะ บางคลิปได้เงินเยอะบางคลิป ได้เงินน้อยนะคะต่อบางทีนะบางคลิปโอ้โหยอดพุ่งสูงสูงจะไปถึงล้านแต่รายได้นะอ่าได้น้อยกว่าบางคลิปแค่ยอดวิวแค่หลักเสียงนะคะอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังแล้วก็หลายคนก็ถามกันเข้ามาใช่ไหมว่าปุ๋ยทำคลิปนะได้เดือนละเท่าไหร่ อันนี้ก็แจกแจงเลยนะคะเพราะว่าเคยเล่าสู่กันฟังตั้งแต่สมัยตอนเริ่มทำคลิปตั้งแต่ทีแรกแล้วนะคะก็ปุ๋ยอ่ะก็คือเฉลี่ยเลยนะคะว่าตอนปีแรกที่ทำอ่ะตั้งแต่เปิดสร้างรายได้ได้ปุ๊บเนี่ยนะคะปุ๋ยก็เฉลี่ยในระยะเวลาตั้งแต่ปุ๋ยเริ่มต้นทำคลิปจนถึงนะคะปุ๋ยได้รับเงินก้อนแรกปุ๋ยเฉลี่ยเลยนะคะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบยูโรนะคะเพราะว่าปุ๋ยตั้งค่ารับเป็นเงินยูโรนะคะ นั่นแหละ ทีนี้พอมาถามถึงปัจจุบันก็รายได้เพิ่งจะมานะคะเพิ่มนะคะในสามเดือนให้หลังนี่แหละนะคะเพิ่งมาแตะ เดือนละนะคะ ถ้าเฉลี่ยจริงๆปุ๋ยว่าสามร้อยนะคะแต่เพราะว่าบางเดือนมันก็อาจจะได้เยอะกว่านั้นแหละนะคะแต่ว่าบางเดือนมันก็ไม่ได้ดังนั้นเราก็เอามาเฉลี่ยนะคะท่านผู้ชม เดือนละสามร้อย ห้าร้อยอะไรเงี้ยนะเพราะ มันเพิ่งขึ้นมาแค่ตอนนี้เองนะคะซึ่งรายได้ไม่คงที่ไม่สม่ำเสมอนะคะมันขึ้นอยู่กับ เรามีความสม่ำเสมอในการส่ง ดาวน์โหลดคลิปไหมนะคะแล้วก็คลิปที่เราดาวน์โหลดไปนี่มีคนสนใจไหมนะคะถ้าถ้ายอดวิวไม่พุ่งนะคะรายได้ก็ไม่เกิดเหมือนเดือนนี้แหละนะคะ มีค่อนข้างจะมั่นใจนะคะว่าเดือนนี้รายได้จะไม่ขึ้นเพราะว่ามันเช็คได้ทุกๆวันไงนะคะว่าเออวันนี้เราทำเงินได้เท่าไหร่นะคะ ก็ซึ่งช่วงนี้ท่านผู้ชมก็สังเกตได้ว่าคลิปปุ๋ยตั้งแต่ ช่วงเทศกาลมาแล้วนะคะ ก็ ยอดนะคะไม่ถึงหมื่น <laughs> มันก็เลยไม่เกิดรายได้ไงนะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้ายอด ถึงหมื่นเนี่ยนะคะมันก็จะมีให้เห็นว่ารายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยทีนี้พอแบบว่ายอดเรามันไม่พุ่งอ่ะไม่มีคลิปไหนพุ่งให้เราเลยสักคลิปอ่ะโอ้โหพูดเป็นตาหน้าสงสารเนาะ <laughs> นั่นแหละนะคะเดือนนี้นะคะก็ส่งดูแล้วก็จะแห้วค่ะนะคะ นี่แหละปุ๋ยก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะที่ท่านผู้ชมถามกันเข้ามาถามว่าจุดเริ่มต้นของการเริ่มทำคลิปของปุ๋ยอะนะคะก็คือปุ๋ยเริ่มนะคะจากความเหงานะคะ ทำคลิปนะคะหาเพื่อนคุยนะคะจะสังเกตได้ว่าปุ๋ยก็จะนะคะถ้าฟังปุ๋ยดีๆก็บางทีปุ๋ยก็มาปรึกษามาเล่านะคะมาแลกเปลี่ยนกันฟังนะคะ แลกปรับเปลี่ยนนะคะถามไถ่ทุกสุขดิบคนไกลบ้านเนาะอย่างเราอยู่ไกลบ้านเราก็ไม่มีเพื่อนที่ไหนอ่ะพอมาทำคลิปปุ๊บอ่ะเริ่มต้นนะอาจจะมีเพื่อนไม่มีไม่กี่คนเริ่มต้นอาจมีแค่ร้อยนะคะเพราะว่าอาศัยแบบอ่ะเพื่อนในเฟซ เพื่อนในเฟซเพื่อนสมัยเรียนนะคะอ่าพอพอมีคนเริ่มมาคุยกับเราเพื่อนๆก็จะตีหนีหายหมด <laughs> ทีนี้ก็จะเหลือแต่แฟนคลับแล้วทีเนี้ยแล้วก็อ่าคนที่ผ่านเข้ามา พอเขาผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะเขามีความชื่นชอบ กับเราเขาก็ติดตามนะคะแต่ถ้าเขาไม่มีความชื่นชอบเขาก็ไม่ติดตามแค่นั้นเองดังนั้นนะคะสำหรับคนที่จะเริ่มทำคลิปก็ก็คือนะคะ อ่าคิดแล้วลงมือทำค่ะท่านผู้ชมอย่ามัวแต่คิดนะคะคิดแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะอ่าไม่ต้องคิดหรอกว่าอุ้ยชาติฉันทำคลิปไปแล้วจะมีคนติดตามฉันไหมอะไรนู่นนี่นั่นคือท่านผู้ชมไม่ต้องไปคิดคือตัวเองอ่ะ ถ้าคิดอยากจะทำเนี่ยคิดไว้เลยว่าฉันถนัดอะไรชอบอะไรเงี้ยนะคะ ทำอะไรแล้วฉันมีความสุขแล้วมันเพลินมีความสุขกับมันคือคุณทำไปนะคะที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครจงจำเอาไว้นะคะว่าการทำคลิปนะคะการที่ มาอยู่ในหมวดสาธารณะนะคะไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่ไม่ว่าการทำ YouTube หรือว่าคุณโพสต์เฟซของคุณเองเนี่ยนะคะถ้ามันขึ้นสู่คำว่าสาธารณะปุ๊บเนี่ยมันไม่มันมันไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้วนะคะมันกลายเป็นสาธารณะนะคะดังนั้นน่ะนะคะคนที่เขามาพบเจอเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ <laughs> บางคนก็แยกแยะได้นะคะบางคนก็แยกแยะไม่ได้เพราะว่าการทำคลิปของแต่ละคนเนี่ยมีหลากหลายสไตล์นะคะ <laughs> มันก็มีทั้งทำแล้วอ่ะ ถูกใจคนดูบ้างไม่ถูกใจบ้างนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าการทำคลิปของเราอ่ะอย่างตัวปุ้ยเองนะนะคะก็คืออ่ะเราเลือกที่จะแชร์นะคะประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรารวมถึงนะคะกิจวัตรประจำวันของเราเนาะเราสะดวกทำแบบไหนนะคะเราก็ทำแบบนั้นส่วนตัวปุ้ยปุ้ยเลือกนะคะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ คือพูดง่ายๆอ่ะคือเริ่มต้นปุ๋ยไม่อยากลงทุนอะไรเลย <laughs> การเริ่มต้นทำคลิปของปุ๋ยนะก็คือแค่มีโทรศัพท์นะคะเครื่องเดียวนะคะแล้วก็พังไปตั้งสี่ห้าเครื่องแล้วค่ะตั้งแต่ทำคลิปก็ถามว่าถ้าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มเนี่ยแหละนะคะ <laughs> แต่ว่าเราทำแล้วเราสนุกเรามีเพื่อนเราไม่เหงาค่ะนะคะแล้วเราได้แลกเปลี่ยนนะคะ ความคิดเห็นและเราได้เจอเพื่อนในหลากหลายประเทศหลากหลายมุม <laughs> เราได้ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะมันก็ตื่นเต้นเร้าใจดีนะบางวันก็เราก็โอ้โหมีมีคนชื่นชมเนาะมีคนชอบในสิ่งที่เราทำเราก็มีความสุขแต่ว่าบางวันโอ้โหโดนด่า <laughs> โดนด่าเราก็มีเศร้าเหงาหงอยบ้างแต่ว่าเราไม่ได้เอาสิ่งเหล่านั้นนะคะ อ่าสิ่งที่ไม่ดีอ่ะที่มันเป็นแง่ลบอ่ะก็คือเราไม่เอามาคิดนะคะเราจะคิดถึงแค่ตรงที่ว่าเออ อ่ามีคนชอบมีคนชื่นชมอันนี้คือแรงใจแรงบวกที่จะทำให้เรานะคะอ่า มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ก็ถ้าความคิดอ่าความคิดในด้านลบอ่ะถ้าคุณเจอนะคะ ก็ปล่อยผ่านนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าใครจะรับมือยังไงเนาะนะคะส่วนตัวปุ๋ยก็ปุ๋ยก็ตอบนะ <laughs> ก็คือแบบอ่าถ้านู่นนี่นั่นมาก็คือปุ๋ยตอบแต่ว่าปุ๋ยก็ตอบตามสไตล์ของปุ๋ยอะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันนั่นแหละนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเหตุผลนะคะ <laughs> เหตุผลคือบางครั้งอะอ่ะเขาก็คิดอีกอย่างเราก็คิดอีกอย่างสรุปแล้วเราก็ถูกกันทั้งคู่ <laughs> ถูกไหม <laughs> แต่ว่าอ่ะความคิดนะคนต่างคนมันต่างคิดมันก็มีหลากหลายมุมมองนะคะมีหลากหลายความเห็นทีเนี้ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครนะคะรู้จักยอมรับนะคะความคิดเห็นนะคะของคนอื่นแล้วก็มีเหตุผลมากกว่ากันนะคะ <laughs> นั่นแหละนะคะ อยู่สายนี้ต้องสตรองนะคะท่านผู้ชม อ่ะโอเคนะคะหลายคนก็ถามว่าอืม เริ่มต้น ทำยังไง ใช่ไหม เริ่มต้นเลยนะคะท่านผู้ชมคนที่จะสามารถนะคะ สร้างรายได้จาก YouTube ได้คุณจะต้องนะคะ มีอีเมลของ Gmail นะคะคุณก็ต้องไปกรอก <laughs> ไปกรอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนู่นนี่นั่นแล้วก็นะคะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อ่ะ กดยืนยันตัวตนไปนะคะ ก็นี่แหละพอเราได้อ่ะอีเมลปุ๊บนะคะของ Gmail นะ <laughs> เพราะว่าเราจะต้องไปผูกนะคะไปผูก AdSense นะคะกับ YouTube ถูกไหมซึ่งมันต้องอ่าของ Gmail เท่านั้นนะคะ ทีเนี้ยพอเรามีอีเมลปุ๊บนะคะท่านผู้ชม เรานะคะก็นะคะ ไปที่ YouTube นะคะไปที่ YouTube ปุ๊บเนี่ยนะคะก็กรอกอีเมลนะคะรหัสผ่านนะคะเข้าไป พอเข้าไปปุ๊บนะคะ อ่ะเราก็จะเห็นนะคะรูปคน <laughs> นั่นแหละเราก็คลิกตรงนั้นไปนะคะพอคลิกไปปุ๊บนะคะเราก็ไปเลือกตรงคำว่าช่อง พอเลือกตรงคำว่าช่องปุ๊บเขาก็จะมีนะคะให้เรากดยืนยันคำว่าอ่ะ partner ของ YouTube นะคะเราก็กดยืนยันตรงนั้นแหละนะคะทีนี้ไอ้ตรงคำว่าช่องข้างใต้คำว่าช่องอ่ะมันก็จะมีนะคะเกี่ยวกับการสร้างรายได้เราก็ไปคลิกนะคะแล้วก็อ่ะ ไปเลือกนะคะเพื่อที่จะทำการ ขอนะคะ <laughs> ขอสร้างรายได้ ทีเนี้ยเดี๋ยวนี้กฎเขามีมาใหม่นะคะท่านผู้ชม สำหรับคนที่แบบว่าอุ้ยฉันก็กดนะทำไมมันสร้างรายได้ไม่ได้นะคะเขามีกฎมาใหม่นั่นก็คือจะต้องมีคนนะคะติดตามประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะนะคะ หนึ่งพัน คนนะแล้วก็อ่าชั่วโมงต้องได้ให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถอ่า กดสร้างรายได้ได้นะคะ ซึ่งมันก็มีรายละเอียดนะคะ <laughs> เราต้องไปอ่านดูอีกนั่นแหละค่ะ